2 วันสวิต2วางจำหน่ายขายสวิต1กันแล้วหรือยังสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มานับเขาดาวกันต่อเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องเป็นปัจจัยแรกเลยแล้วกันนะครับปัจจัยสำคัญเลยแหละในการที่จะซื้อตัวสวิต2นะครับก็ต้องบอกเลยว่านั่นก็คือตัวปัจจัยเรื่องของตัวกระเป๋าสตางค์นะครับไม่ใช่ตัวกระเป๋าสตางค์นะครับแต่เป็นจำนวนเงินนะครับที่จะใส่อยู่ในกระเป๋าสตางค์นั่นแหละว่าจะมีมากมีน้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งบางคนก็เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วว่า ตีเอาไว้ตัวเลขกลมๆเลยนะครับ 20,000 บาทถ้วนนะครับจะขายมาเปิดราคามาเท่าไหร่ก็คิดว่าคงจะไม่เกิน 20,000 แล้วล่ะนะครับแต่สำหรับบางคนก็อาจจะอยู่ในระดับแบบเส้นยาแดงผ่า8นะครับแบบยังพอ ให้ได้เสี่ยงอยู่นะครับก็คืออยู่ในระดับสักประมาณ 15,000 หรือ 16,000 กับตัวเครื่องเปล่าๆนะครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้แหละก็ต้องรอวันที่ทาง ซิเน็กนะครับออกมาประกาศราคาในประเทศไทยของเราว่าตัวเครื่องเปล่านั้นจะแตะระดับ 20,000 ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดเกิน 16,000 นะครับไปแตะระดับ 18,000 19,000 เนี่ยโอ้โหใครที่สะสมสตางค์เอาไว้อยู่ในระดับแบบเส้นยาแดงผ่า8นะครับหมื่นกลางๆนะครับก็อาจจะต้อง หาตัวฮาร์ดแวร์หรือว่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์ในทางวงการวิดีโอเกมที่ตัวเองกำลังเล่นอยู่ในตอนนั้นนะครับนำมาจัดจำหน่ายขายต่อในตลาดมือ2นะครับเพื่อที่จะเอาเงินตรงส่วนนั้นแหละเอามาเป็นส่วนที่จะสมทบทุนนะครับในการที่จะซื้อตัว Nintendo Switch 2 กับวันที่วางจำหน่ายในประเทศไทยเราซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้ผมก็เชื่อว่ามีพี่น้องเกมเมอร์อีกหลายๆคนนะครับที่ใช้หลักการหรือว่าวิธีการนี้เหมือนกันนะครับแต่ทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่าบางคนก็มองไว้เหมือนกันว่าอาจจะขายเจ้าตัว Nintendo Switch นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น V1 V2 หรือว่าจะเป็นตัวรุ่น OLED ก็ตามนะครับในวันที่ตัว Switch 2 นั้นยังไม่ได้วางจำหน่ายนะครับก็คืออยู่ในช่วงเวลานี้แหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิด เอาไปขายในตอนหลังจากที่ Nintendo Switch 2 วางจำหน่ายออกมาให้เห็นแบบตัวเป็นๆกันแล้วนะครับเมื่อถึงเวลานั้นก็อาจจะทำให้การขายเนี่ยดูอาจจะได้ในราคาที่ไม่ดีมากนะครับเพราะอย่าลืมว่าก็จะมีเหล่าพ่อค้านะครับต่างๆที่จะเข้ามาร่วมผสมลงด้วยนะครับในการที่จะกด ราคาของตัว Nintendo Switch 1 เนี่ยให้มันต่ำลงกว่าปกตินะครับเพราะเขามีข้ออ้างแล้วว่า Nintendo Switch 1 นั้นมันตกรุ่นไปแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนเขาสนใจแต่ Nintendo Switch 2 กันเพียงอย่างเดียวนะครับมันก็อาจจะกลายเป็นตัวเหตุผลที่จะทำให้ตัวราคาของตัว Nintendo Switch 1 นั้นราคาตกลงไปมากกว่าเดิมอีกสักเล็กน้อยก็ได้เหมือนกันนะครับหรือบางคนก็พร้อมที่จะเสี่ยงนะครับเพราะมองว่าตัว Nintendo Switch 2 นั้นเปิดตัวมาราคามันก็ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหมครับมันก็อยู่ในระดับเกือบๆจะ 20,000 บาทดังนั้นแกลบในช่องว่างกับ Switch 1 กับ Switch 2 เนี่ยมันก็ยังมีแกลบอยู่ในระยะที่ห่างมากนะครับมันก็เลยมองว่าในตอนนี้ ราคาตัว Switch 1 ที่ขายในตลาดมือ 2 นั้น มันก็เป็นราคาที่ต่ำแล้วนะครับ คงจะไม่ได้ต่ำไปมากกว่านี้แล้วล่ะนะครับ ถ้าจะให้มันต่ำกว่านี้ต้องรอไปอีกประมาณ 3 ปี 5 ปีเลยแหละนะครับ มันถึงจะต่ำกว่านี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้มองว่าจะขายตอนนี้หรือหลังจากที่ Nintendo Switch 2 วางจำหน่ายในประเทศไทย ราคามือ 2 ก็คงจะไม่ได้ต่างกัน ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะประเมินในเรื่องของตัวความเสี่ยงตรงส่วนนี้ยังไงนะครับ แต่ถ้าคนไหนมองว่าไม่ขายหรอกเก็บเอาไว้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่บางคนก็ อาจจะมองว่าไม่เก็บแล้วนะครับ ไปตัว Switch 2 ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวสเปคหรือว่าตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆนั้น ก็สามารถเล่นตัวเกมบนตัวเวอร์ชัน Nintendo Switch 1 ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆ ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ กับระยะเวลาอีก 2 วัน Nintendo Switch 2 วางจำหน่าย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ